เอ้ยแพ็คคู่
โอ้ย
อุ้ยมีมีลูกอีก
มีสามเนาะแน่ล่ะครับพี่น้อง
แพ็คคู่งามหน่อยเนาะ
เพิ่นก็จะขึ้นมาใหม่อีกเนาะ
อีกจ้าสาวเหล่สวยๆว้าย
หลังแหล่งามๆครับหลังแหล่หลังหมเอ้
งามอุ้ย จุ่มกันเลย
ยขาวดินเด้อครับนี่
จ้ะ
ผมไปหอดพุ่นครับ
เอาตัวนี้ก่อนปะ
จ้ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
จ้าทางที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้ะ
ครับผม
วันนี้พบกัน วันที่ยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดเนาะ
ครับ
ยี่สิบเจ็ดเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะ ตรงกับวันเสาร์บ่มื้อนี้เนาะไอ้เนาะ มื้อนี้พามาหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องมาตามเบิ่งเห็ด ป่าย่างเนาะ
มายังหน้าคือเก่าเหรอครับ
จ้ะ กับพิกัดเก่าจ้ะ ป่าบ้านหนองเม็กตำบลหอยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ กลับไปลุ้นไปชมเบิ่ง ค่ะมื้อนี้ว่าสิได้สิมานบ่เนาะจ้ะเมื่อวานนี้เฮากับมานหล่นตาเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิมานหรือบ่มานเนาะจ้ะมากันหลายคนหลายช่องเลยจ้ะพี่น้องต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไปหาแล้วล่ะจ้ะก็ไปลุ้นกันจ้าสิมานบ่จ้ะไปจ้า
ไปกันครับผม เอาเริ่มต้นเข้ามากับปลาย่างหน้าคือเก่าเด้อครับผมมาตามเฮ็ดแนวเก่าแล้วครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอามีแล้วครับผมถือฝนเกิดเร็วครับพี่น้อง
สามดอก นี่หลายดอกพี่จ้ะ
หลายดอกอยู่เด้อครับ
หลายดอกหลายดอกเอาเลยบ่
เอาเลยเมื่อกี้ ตึ๊บ
พี่
นี่ดอกงามๆครับผม
พี่พี่พี่อ่ะ
เสร็จแล้ว
นี่
โอ้เพิ่นถือฝนเพิ่นซุ่มซื่นขึ้นกว่าเก่าครับผม ฝนตกกะบ่แห้งปานใดปานใดดอกครับเมื่อคืน
ขึ้นนี่ พี่อีกอ่ะพี่ อีก
อืม
อีกจ้ะโอ้ ว่านได้เคลียร์
เป็นกำเลยครับมื้อนี้
ว่านได้เคลียร์เห็นเลยเนาะ
นี่ครับ อ่านี่อีกครับผม
มื้อนี้มื้อนี้สิมาตามเบิ่งดอกที่เมื่อวานบ่ได้เอาเนาะไต่ขอนสิยังหรือบ่เนาะ
นี่ นี่ครับผมอุ้ยดอกงามครับผม
กระตาปงไว้พุ่น จ้า
โอ้
โอ้ดอกเล็กเขาก็ได้หลายดอกเนาะ
แม่นครับผม
ไป อีกจ้ะ
ปูบานงามเนาะดอกเนาะ
งามจัง
อืมตัวนี้กำลัง
จูมสวยๆจ้ะ
จูมสวยๆเนาะ
แม่ อีกจ้ะ
โอ้ยขายาวงามเลย
งามเนาะจ้ะ
โอ้ยดอกงามเลยครับดอกนี้
ยังบ่ทันได้อันนั้นเนาะยังแตกอยู่ นี่จ้ะดอกหนึ่ง ข้างมองเมื่อวานเนาะ
นี่ไม่คิดเบิ่งมึงที่ว่าเหลือเมื่อวานเนี่ย
ยังบ่ละอายเตี้ยเนี่ยอายอยู่ทางนั้น เห็นบ่
นี่ยังคือตัว
อ๋อยังอยู่เด้อพี่น้อง
นี่เด้อ เอฟ ซี เพิ่นว่าหาบ่เบิดเด้อครับมาเบิ่งมื้อนี้เห็นอีหลีครับผม
พอกิ๊กบ่เนี่ยเบิ่งกล่องค่ะเมื่อวานนี่ แม่กิ๊กอยู่ฝั่งนี้สิเนี่ยบ่เห็นจ้ะ อืม
กำลังพ่นดิน
จุ่มนึงเนาะ
แม่นครับฝนตกเมื่อคืนก็พอดินชุ่มครับผม
อีกดอกจ้ะ อีกดอกจ้ะ นี่จ้ะ อืมหากใหม่บ่
หางไม้ฮัดทีเดียว ดึงออกดีๆสองมือปึ๊ด
ตะหลุดคักขนาด
อ่า
จ้ะ ดอกจ้ะ สองดอกอะไรนี่
สุดมไปไง
เอาไม่กี่เคียวหั่น
บ่
เคียวกระหลุดหลุดเลย
โอ้ ลมไว้เนาะ
งามเลยจ้ะ
ขาเพิ่นตื่น
สองดอก
โอ้
อู้ยดอกนี้งามก็มูได้มันเนี่ยเนาะ
ย แม่น โอ้งามอีกแล้วครับ
ดอกนี้ก็งามน้อยเนาะ
แม่นครับ
วางหันงามดอกนี้ก็งามคือเก่า จ้ะ สวยแล้วจ้า จะได้แกงอยู่เนาะ
สามเลยเด้อครับผมไปผลสี่เนาะ
สี่เลยเนี่ยจ้ะ
นี่ครับผม
สีสวยเนาะ
แม่นครับ
ฝนตกกับบ่ทั่วฟ้าคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง หมองตกหมองบ่ตกเนาะ
ตก แม่นครับ
จ้ะ สองจ้ะอยู่นี่
ออกขาวๆเนาะเพิ่นนี่เนาะ
แม่นจ้ะแล้วแต่ห่มที่ละ
เมื่อวานบ่เห็นเพิ่นเนาะเพิ่นเลย
มันนี้ได้เลยบานบ่
บานแห้ง แม่น
จ้ะ
โอ้งามอยู่ครับดอกนี้
พี่อีกไอ้ นี่ลูกหน่อยเด้อ นี่ลูกหน่อยเพิ่น
อืม
เจ้าปะดอกนี้เอาได้
แซมกันขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ
แม่นจ้ะ ดอกนี้
โอ้ดอกนี้งามเลยครับ
งามแล้วเนาะ สวยๆเลยจ้ะสีออกชมพูเลย จ้ะ จ้ะ นี่จ้ะ
โอ้ยอันนี้โอ่งนกเด้อครับผม
แต่ว่าบานแล้วเนาะ
บานแล้วครับผม
โอเคเคลียร์บ่
เคลียร์ไปถึงน้อยเดียวก็หลุดเด้อครับ
โอ้ยถือฝนเลย
เพราะมันอันนี้แห้ง
จ้ะ
โอ้
ว้าย
หลังแหล่งามๆครับหลังแหล่หลังม่วง
งามอุ้ยขายาวหน่อยเนาะ
แม่นครับ
เอ้าตัดขาก็ดีอ่ะ ไอ้ดอกนึง
เกือบพอเห็น
ก็บ่เห็นหน่อย สาวแหล่สวยๆเลยจ้ะ อีกจ้าสาวแหล่สวยๆเลยจ้ะ เอ้ยว่ามันโดนแล้วบ่นี่คือหัก
อืม
โอ้แม่งเจาะขาเพิ่นซื่อๆจ้ะ อีกดอกจ้ะ เอา <laughs> ดอกบักใหญ่เลยไอ้
โอ้
สาวเหล่ดอกบักใหญ่
ปาดเบิ่งนี่ครับ
เปิ้งเคิงเลยจ้ะดอกนี้
ปาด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 เบิ่งนี่ครับพี่น้องเอ้ย
สวยๆ
ปาดบานใหญ่แฮง
สามดอกตัวละ
เสร็จแล้ว
อันนี้ไม่คิดสิบอกเก็บให้เบิ่งหนึ่งสี่ดอกสอง
โอ้ยเนาะโอ้งามใช่ไหมกิ๊กดอกนี่ หืม เอาเลยมั้ยกิ๊ก
พี่ดอกนึงอ่ะถอยกล่องไป
ดอกที่สาม
อืม จ้ะ
งามเนาะเห็ดลังแดนี่เนาะสีสัน
แม่นจ้ะ จ้ะ
โอ้ยดอกนี้งามแฮงครับ
จ้ะ บัดนี้เอาขาวดินเนาะบัดนี้เนาะ
แม่นครับนี่
ขาวขาวงามงามจ้ะพี่น้อง
ต้นได้บ่ บ่ได้ดอก
เอาเป็นเจือเนาะ
อ่าดอกนี้
งามคือกันเนาะ
แม่นครับ
จ้ะ
อืมดอกแดงๆงามเลยครับผม
จ้ะ
จุ่มงามไหมครับขาวดินดอก
จ้ะ เอาได้บ่ล่ะ เดี๋ยวคัน <laughs> วันนี้มาน้ำกันหลายสองจ้ะพี่น้องเอินเอากันเนาะ
แม่นครับ เฮ็ดก็เกิดอยู่ไม้เดียวพี่น้องเอ้ย
แม่จ้ะ
เพราะว่าฝนก็มาแน่แล้วล่ะครับผม ก็รอลุ้นเบิ่งครับว่าสิออกหลายหมายบ่ออกเฮ็ดหยังแน่ครับผม
จ้ะ
อีกบ่เกินอาทิตย์ดอกครับ
หยอกกันจ้า
หมานอยู่บ่ลูก
อืมดอกงามๆเลยครับผม
สวยๆจ้ะ สวยๆค่ะแบ่งเก็บกับ
พ่อกันหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้
แบ่งเก็บกับอันแม่เกดค่ะ
ลูกเต้าลูกโอ้เพิ่นหมานอยู่ตัวละหมานทุกคนอยู่พี่น้อง
กับลุงซองป่าเนาะ
แม่นครับผม
ดอนเดียวนี่ละ
จ้าสามดอกค่ะสวยๆ
อืม เอ้า
โอ้ยงามๆเลยจ้ะ
ดอกน้อยๆก็มีนำกันเนาะ
จ้ะ ดอกน้อยๆยังมีเรื่อยๆจ้ะ อีกจ้ะ
ตัวบัวตุ่มบัวบานนี่แหละ
นี่จ้ะ
สองดอกซ้อนกันครับผมโบอันข้างกันบ่แม่นซ้อนครับผม
อยู่ข้างกัน
คนที่ไม่คิดขาวๆเห็นแบบ
เห็นปะ ผู้ดอกให้ผู้ได้เสียปีนไว้
ๆใช่ละเอาเลย
โอเคก็เสียปีนไว้
สงสัย ยางพานนี่สามรอบแล้วครับ
นั่นคือกระเตะใบตองเพื่อกับ ปีนออกเนาะ
แม่น ของคนกำลังมาแล้วนะเนาะนอนร้องอยู่นะครับผม
นอนเฝ้า จ้ะ โอ้ย เนาะ จุ่มกันอยู่เนี่ยจ้ะ
หลายดอกเนาะพี่ไม่คิด
อุ้ย
เอ้ยขาวดินเด้อครับนี่
จุ่มกันเลย จ้ะ
ผมไปหอดพุ่นครับ
เอาตัวนี้ก่อนปะ
จ้ะ
ซ้อนกันเลยค่ะ
อืม
หลายหลุนมีทั้งหลุนตูมหลุนบานหน่อยเนาะ
เนาะ ถ้าฝนตกสิดีๆพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแต่มันสิเกิดดีครับผม
เห็ดละโงกก็สิออกได้เนาะ
แม่น นี่จุ่มๆเพิ่น
อิหยังล่ะเผิ่งบ่
เพิ่ง นิ่ม
มีบ่
นิ่มหน่อยมาตอม <laughs> เอ้าแม่งกระเบือบินมาบ้าน พี่พี่ไม่คิดไม่พี่
จ้ะ
พี่เราเลยนะ ครับผม อืม
อืมก็ยังงามๆอยู่จ้ะ
งามงามครับ นั่นน่ะดอกน้อยๆเมื่อกี้ไต่ไปตองน้ำกันแนมเห็นไปแบบ
ว้า
แม่น
จ้ะ เอาได้ปะเนี่ย
ได้ดอกหนึ่งบ่
โอ้ไม่ได้อันนี้เรามาเก็บไว้
บ่ได้เนาะ
จ้ะ
อืมเมื่อกี้เคลียร์บ่ครับผม
เพื่อเปลี่ยนผ้าไว้เมื่อไรเอง
บ่เคลียร์ก็บ่เห็นเด้อครับเพราะว่าใบตองหนาแฮงครับผม
เคลียร์ลมทวนเลย เคลียร์ละลมทวนเลยดอกบักง่ายเลย
นะครับ
ข้าวดินจ้ะ สิเต็มจานเลยเด้
น่า
ข้าวดินอยู่เถอะ
ขาวบริสุทธิ์ครับมื้อนี้
เห็ดแดงหนาแดงด่างจ้ะดอกงามๆเลยจ้ะดอก อีกจ้ะ
อืมดอกนี้ก็งามอยู่ครับผม
งามอยู่เด้เนี่ย ขายาวๆจ้ะ เอาอย่างมาน้ำทางพออีกพี่น้องสีดอกจ้ะอยู่นี่ โอ้
หลังแหล่ชมพูคือเก่าล่ะครับผม
บ่ได้แห้งเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
สาวอิหยังก็คือสาวเหล่
<laughs>
สาวเหล่สีชมพูจ้ะ นี่จ้ะ อีก จุ่มๆเนาะตัวนี้เนาะยังอายเฮ็ดใหม่หนอมลงมามันจะมาบังอายเด้อ
แม่นครับ <laughs>
อุ้ย อุ้ยแน่นจริงๆอุ้ยขาเพิ่นเนี่ย
ขาอยู่ตุอยู่อยู่เลิกเนาะ
จ้ะ
เอาเมื่อกี้เดมือเข้ามา
ไม่คิดอยู่ฟังคนละฟังใหม่เนาะ
<laughs> ข้าไม้ดันไว้อยู่ครับเมื่อกี้ ได้ได้มือเข้ามาเฮ็ด
เอาคือเป็นดอกแนวสิล่ะ
แกแดเลยอุ้ย เพิ่นเกิดยากที่ช่วงแล้งๆนั่นนะ
เนาะ
มาถือฝนเพิ่นก็หาวจะขึ้นอีกครับผม
นี่จ้ะ สวยกันบ่
อืมดอกงาม
เป็นสีแล้วเนาะ
อ้าวตาหน่อยหมานแล้วครับมื้อนี้เต็มปลอแล้วครับผม
เต็มแล้วจ้าตาน้อย ตาใหญ่สิได้ออกงานบ่
ช่วงนี้ก็สิมีแต่เห็ดแบบ เห็ดดินเห็ดแดงนี่เด้อครับผมเห็ดเผิ้งบ่ทันเห็นวี่แววเลยครับผมแต่ว่าก็รอเบิ่งฝนสุดนี่แหละครับผม
มีเนาะ ว่าสิออกเฮ็ดหยังแหน่หรือเพิ่นสิแห้งก่อนหน่อยเนาะ
แม่นครับ อ้าวตาน้อยเราก็เอาใส่ไปเรื่อยๆซะก่อน
อือไอเคียลมสมอ
จังว่าย่างสวนมาว่าหั้นบ่แม่นเคลียร์ดอกคือ
เฮ็ดแปลงแงง
ดอกแบบใหญ่เลยครับบัดนี้
อืมบานใหญ่เนาะ
แม่นครับ อืมดอกนี้ยังใบไม้เต็ง
อ้ายโปกอ้าย
ไม่ปกเนาะ
จ้ะ
อืมสวยมากเพิ่นก็บานออกเรื่อยเด้อครับผม
สีแดงงามให้อ้าย
แม่นครับ อืม ดอกนี้เริ่มบานขึ้นเทิงโกบขึ้นเทิงแล้วครับผม
จ้ะ
แน่ล่ะครับพี่น้อง
แพ็คคู่งามๆหน่อยนะ
เพิ่นก็จะขึ้นมาใหม่อีกเนาะ อืม
แพ็คคู่สวยๆเลยจ้ะ
โอ้ยถูกบ่นี่
ถือได้ปะ
สงสัย
จ้ะ
เกิดลำบากครับ
ยังแห้งอยู่เนาะหมองนี้เนาะ
แม่นครับฝนตกก็ซุ่มบ่ทั่วครับผม
<laughs>
ว่ามันโดนเคลียร์
หักแล้วบ่อ้ายโอ้ยอีหลี
หักเลย โอ้ยหักเลย
เหลือแต่ดอกมัน
ติดต่อเพิ่นครับผม
นี่ดอกนี้ก็มี สิใหญ่อยู่บ่นี่ บ่ใหญ่
โอ้ดอกนี้ใหญ่แฮงครับเอ้า
โอ้ย ดอกใหญ่แม่กี้เคียวหันนี่เด้หมองเพิ่น
เคลียร์หลุดอีก เพราะเพิ่นนี่ก็ไปตองถ้าเคลียร์ถึงแน่เพิ่นล้มแล้วเนาะเมื่อกี้
ดอกใหญ่เปิงเคืองแม่นจ้ะ เอาองค์นกลายเนาะ เมื่อกี้ใส่กระตาใหญ่แล้วจ้ะ ตาหน่อยเต็มแล้วจ้ะ งามอยู่ดอกนี่จ้ะ สดใสดี เอ้ยเพชรคู่
โอ้ย
อุ้ยมีมีลูกอีก
มีสามเนาะ
แม่นจ้ะโอ่งนกด้วยจ้ะเนี่ย เอาได้เก็บน้ำเพลินละจ้าพอได้หลายได้สามดอกก็ดีใจ
อันนี้บานเพิ่นเนาะองค์นุเนาะ
แม่นจ้ะ ขาวดินจ้ะดุมงามเนาะอ่ะนะ
แม่นครับ
อีกอ่ะ
ดอกน้อยๆเพิ่นก็มีเนาะ
นี่จ้ะ อีก
อ่ะดินซุ่มเพิ่นก็อาจสิเกิดขึ้นเรื่อยๆอยู่ครับผม
พี่อีกอ่ะ นี่จ้ะ ดอกนึงจ้ะ อีกจ้ะ
ดอกนี้ ถือว่างามแฮงครับ
พี่อีกอ่ะ เอ้า
ถึกไม้เงื้อออกเลยบ่
แม่นจ้ะขาก็หักออกบ่ได้ตัดเลยพี่อีก จ้ะ ขาดินบ่าย
นี่ครับ ดอกงามแฮง
จ้ะ อุ้ย
ดี ดอก
ขางามอยู่แต่ว่าดอกเพิ่นอยากหลุดเนาะมันเป็นเหงาอยู่เนาะจ้ะ
แม่นครับ
จ้ะ
จุ่มเพิ่นกำลังขึ้นใหม่
อ่ะ อ๋อ
อืมแตกเอาบ่ได้บ่คิด
หมดไว้เนาะ เอ้าอันนี้องค์นกบานจ้ะพี่น้อง เพิ่นสิมีตูมบ่ หอดินจ้า ขาวดินจ้ะ อีก
ขาวที่เลยขาอวบเนาะ
โอ้ยเอหลีจ้ะ
ฝนตกมาแล้วก็เอาหอนเด้อพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดแหละเฮ็ดสิออก
จักเฮ็ดหยังสิเกิดเด้อครับผม
สิออกต่อที่ละ
ต่อต่อไป
มันตกแล้วหอน
ที่แน่ๆก็ข้าวดินแหละครับ โผล่มาเรื่อยๆอยู่
นี่นี่นี่
แต่ว่าเฮ็ดเผิงนี่บ่ทันเห็นวีแววครับผม แค่เฮ็ดละโงกเนาะ
บ่โดนบ่โดนบ่โดนจ้ะ
เนาะฝน
ตัวนั้นก็มีได้
เอาเถอะครับ สองดอก งามนี่
ปุ่นกลางเลย ไต่ไปตองเลยจ้ะ
โอ้
โอ้หลาย
ปาดสามดอก
ตัวนี้ เหี่ยงกันเลยตัวนี้ไอ้ ไม่คิดว่ามันดอกเดียว
<laughs>
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
หน่อยเพิ่งไม่คิด
ไม่ดอกแล้ว
นั่นทั้ง โอ้
จ้ะพี่อีกไอ้ โอ้โหเอามา
ก็มีเก็บไปเรื่อยๆอยู่ครับขาวดิน
จ้ะ อ๋อ
กระตาที่ให้เบิ่งว่าหันกระตาที่สองเด้อครับผม
ตาใหญ่เนาะ
ตาใหญ่ครับตาแรกตาน้อยเต็มไปแล้วครับ
เอาไว้รถแล้วค่ะพี่น้อง
เอาไว้รถแต่ก็มารอเบิ่งอีกครับผมนี่ตาใหม่อีกครับผม ขาวดินต่ออีกครับผมที่ได้เห็นอยู่สองดอกที่ผม
เมื่อกี้เห็นดอกหนึ่ง
บอก
ตาเห็นดูสิ
ป้าไปเอาอยู่ผลไม่คิดก่อน โอ้มันอีกสองดอก เนี่ยไปขาวๆแม่นเอาเลย
สามได้
สามดอกเอา
อันนี้เพิ่นสอนสองดิ
คุณจอมสอง
จ้ะ สอนสอง พุ่นอีกดอกหนึ่ง โอ้สองคือกัน
สอง
อันนี้สองไม่ได้ซ้อนสองเฮียง
<laughs>
โอ้ยมุนหลายถือฝน
โอ้ ย ว่าไรตัวนั้นเนาะ คือฝนก็อยาก
แม่นจ้ะ
เอาแน่อยู่ครับแต่ก็ยัง
ขนาดตกบ่แห้งเนาะ
แม่นครับแต่ก็ยังแข็งอยู่หรอกครับมันดอก
จ้ะ
ผมผมไม่คิดฟังแล้วพูดดิ เห็นบ่ล่ะจะไปไหม
เดี๋ยวไปไอ้นี่ก็มีดอกหนึ่ง
เอาเอาเลย สองมือเลยถ้าขางมือไม่คิดแม่นบ่
ค่ะ
อ่า
แม่นคันไอ้เบิ่ง
ค่อยๆเปิดไปตองหาอาจจะเห็นอีก นะครับ
ฮ้อนแห้งเนาะ
อุ้ยอากาศร้อนเอาแห้ง
เอ้าคักขนาดพี่น้อง
คนทั้งหนามันไม่ยิก
แม่นบ่บ่ไอ้
เห็นปะ แม่น
เบิ่งโทรศัพท์เจ้านอกดิ แต่คนยังสีนอกพี่น้องมันฮ้อน
<laughs> แค่นี้จะมีน้ำเย็นมานำครับ
จ้ะ จ้ะ ดอกน้อยๆจ้ะ จ้ะจุ่มเพิ่น แห้งสีสีอีก อีก เอาปวกกินตัวนี้ไอ้
โอ
เอาไว้มันกิ้นซะ มันก็ตุ่มนึงเนาะ ปีนเผาออกมาเลยพี่น้องเอ้ย
ปีดเผาอยู่แล้ว
บ่ได้ตัดอ้าย
คนอีกไม่กี่คน
เรียบร้อย
ดอกคนสิไข่
มาโอ้ยดอกมันก็ไข่คือกัน จ้ะ
ขาวสะอาดให้ครับพี่น้อง
จ้ะ
โอ้โหจุ่มนี่
ป๊าด เป็นจุ่มเลยจ้า
สุดยอดให้ครับ
นี่พอเป็นจุ่มแบบนี้สองเนาะสองจุ่มเนาะ
นี่ครับ
ช่วงเสาร์ๆก็พอหลาย หลายดอกจ้ะพี่น้องพี่ฟังพี่อ่ะ งามอยู่เด้นี่ จ้ะ อีกจ้ะ
อ่าครับผมมาหอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสิพากลับบ้านแล้วครับ อากาศร้อนเอาฝนตกไหม คือเฮ็ดสิส่งสิเกิดใหม่ดอกครับผม
สรุปผลงานกันเลยเนาะ
ครับผมกระตาหน่อยไปหอยไว้รถครับผม
เต็มมาแต่ผลแล้วเด้
แม่นครับผม
รูปนี้เลยบ่
จ้า
ขับรถเลยสรุปผลงานของเฮามื้อนี้เลยจ้า มื้อนี้ก็หมานอีกมื้อนึงเนาะ
แม่นครับผม
หมานสุดยอดอีกหนึ่งวันจ้ะพี่น้อง ตาหน่อยเฮามีแต่แบบสวยๆเลย
นี่ครับตาหน่อยครับผม
สวยๆเลยจ้า เป็นเห็ดรวมเนาะ
แม่นครับผม
มีทั้งสี สีแดงสีชมพูสีแหล่ๆพี่น้องสาวแหล่พันหน้าของเฮาก็งามคือกันจ้ะสีขาวก็
องค์นกก็มี
สีขาวก็สวยเนาะ <laughs> เห็ดองค์นกงามๆเลยจ้ะ
แม่นครับผม
กะตานี่ก็เป็นเห็ดขาวดินจ้ะส่วนหลาย เป็นเห็ดขาวดินเห็ดแดงด่างก็มีคือกันจ้ะแต่ว่าบ่หลายเนาะขาวดินหลายกว่าเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
จ้ะถือว่าหมานสุดยอดจ้ะมื้อนี้หมานสุดยอดอีกหนึ่งวันจ้าหลังจากที่เมื่อคืนนี้ฝนตกลงมาใส่เนาะ
แม่นครับผม
เฮ็ดให้ดินสุ่มสุ่มชื้นขึ้นอีกหลายเติบเลยจ้ะพี่น้อง จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้นะจ้ะแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากไว้นำอีกคลิปหนึ่งเด้อจ้ะถ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนำเด้อจ้ะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้ะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ขอบคุณครับผม
จ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากไว้เพียงซ้ำนี้จ้ะ เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้ะ อันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม ขอบคุณได้หลายเด้อครับสำหรับการติดตามการติชม การกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเด้อครับผมที่มอบให้พ่อกิ๊กแม่กิ๊กครับผม
จ้ะ
ขอบคุณกำลังแรงใจครับผมขอบคุณได้หลายครับผมถ้าบ่มี เอฟ ซี ในมื้อนี้พ่อกิ๊กพ่อกิ๊กกับแม่กิ๊ก คือสิบ่มีวันนี้หรอกครับผม ขอบคุณครับผมบ่ผิดพลาดประการใดไปก็ขอโทษ ขออภัยคือเก่าล่ะครับผมขอบคุณครับผมกลับบ้านครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
จ้ะ